คอนโดแบรนด์ใหม่โครงการที่ สอง จาก Sc Asset โครงการคุณภาพพร้อมส่วนกลางฟังก์ชันจัดเต็ม ใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบโจทย์ทั้งนักศึกษาและวัยทำงาน ด้วยทำเลติด BTS บางบัว ใกล้มหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน และมหาวิทยาลัยเกริกค่ะ วันนี้พาทุกคนมาดูโครงการคอนโดใหม่นะคะจากแบรนด์ COBE ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่จาก Sc Asset ค่ะ ที่โครงการ COBE เกษตร-ศรีปทุมนะคะ ซึ่งตัวโครงการนี้ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีมากๆค่ะคุณผู้ชม ติดถนนพหลโยธินและติด BTS บางบัวแบบ ศูนย์ เมตรเลยนะคะ และยังอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยใหญ่ๆถึง สาม แห่ง ฝั่งตรงข้ามโครงการคือมหาวิทยาลัยศรีปทุม ขยับไปอีกนิดนึงนะคะ ใกล้ๆคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนและมหาวิทยาลัยเกริกค่ะ ซึ่งจากตัวโครงการนะคะ นั่งรถไฟฟ้าไป สอง สถานี ก็จะถึง BTS สถานีเกษตรศาสตร์แล้วค่ะ ส่วนคนที่ทำงานในตัวเมืองนะคะ ตามแนวรถไฟฟ้าก็เดินทางได้สะดวกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโซนอารี สยาม อโศกสุขุมวิทนะคะ คือนั่งต่อเดียวไม่ต้องเปลี่ยนรถไฟฟ้าเลยค่ะ สำหรับคนที่ขับรถยนต์ส่วนตัวก็สะดวกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าถนนพหลโยธินเนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นทางหลักได้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนรามอินทรา ถนนงามวงวาน ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนเกษตรนวมินทร์ ที่จะสามารถเชื่อมต่อกับถนนรัชดาภิเษกและถนนลาดพร้าวได้ เขายังมีการตัดถนนเส้นใหม่ก็คือถนนเลียบคลองบางเขน ซึ่งจะพาเราไปเชื่อมต่อกับเส้นวิภาวดีรังสิตได้สะดวกมากๆเลยค่ะ นอกจากตัวโครงการจะอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยใหญ่ๆถึง สาม แห่งแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีความอุดมสมบูรณ์สูงด้วย ทั้งร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อรอบๆมหาลัย และมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อย่างเซ็นทรัลลาดพร้าว และเมเจอร์รัชโยธินให้เราได้เดินเลือกช้อปปิ้งนะคะ โดยจากโครงการนั่งรถไฟฟ้าไปไม่กี่สถานีเท่านั้นค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการนี้เป็นโครงการคอนโด high-rise นะคะ แบ่งออกเป็นตัวอาคารพักอาศัยสูง ยี่สิบสาม ชั้น จำนวนยูนิตพักอาศัย สามร้อยเก้าสิบหก ยูนิต และมียูนิตร้านค้าอีก หนึ่ง ยูนิต กับอีกหนึ่งตัวอาคารคือ Commercial Building นะคะ ตรงนี้จะมียูนิตสำหรับร้านค้าอีก สี่ ยูนิตด้วยกันค่ะ บนเนื้อที่ดินโครงการรวมประมาณ สอง ไร่ ซึ่งตัวโครงการออกแบบภายใต้แนวคิด Above the Clouds นะคะ ห้องที่นี่ขายเป็นแบบ fully furnished ตกแต่งครบพร้อมเข้าอยู่ค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ ห้องจะมีให้เลือก สาม แบบด้วยกันค่ะ เป็นห้องแบบ High Ceiling ฝ้าเพดานสูงถึง สี่จุดเจ็ด เมตร พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบสาม ตารางเมตร ถึง สี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ และที่นี่ยังมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางครบนะคะ หลากหลายฟังก์ชัน หลากหลาย Activity ที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งคนทำงาน และน้องๆนักศึกษาในราคาเริ่มต้น สามจุดเก้าเก้า ล้านบาท บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปด้านใน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน CONDONAYOO ค่ะ โครงการ COBE เกษตร-ศรีปทุมเป็นโครงการคอนโดแบรนด์ใหม่จาก Sc Asset ค่ะ ที่โครงการนี้ออกแบบภายใต้ Concept Above the Clouds นะคะ เป็นการนำเส้นโค้งและ shape form ของก้อนเมฆตัดกับสีในแต่ละช่วงเวลาของท้องฟ้านะคะ มาใช้ในการออกแบบ ให้มีความรู้สึกเบาสบาย เป็นอิสระและไร้รอยต่อ เหมือนไลฟ์สไตล์ของคน gen ใหม่ และที่นี่นะคะมีการใส่ฟังก์ชันเข้าไปเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งคนทำงานและนักศึกษานะคะ เพื่อตอบรับทั้ง Learn Play Connect and Chill Out ค่ะส่วนรูปแบบของตัวโครงการนะคะที่พามาดูตัวโมเดล ตัวอาคารหลักที่เป็นอาคารพักอาศัยจะมีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสาม ชั้นนะคะ ส่วนอาคารด้านหน้าตรงนี้จะเป็น Commercial Building ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ยูนิต ปัจจุบันจะเปิดเป็น Collab Coffee Studio เป็นคาเฟ่ของคุณแกงส้ม The Star คนที่เข้ามาชมโครงการนะคะ ก็สามารถแวะดื่มกาแฟที่นี่ได้เลยค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ในอนาคตก็จะถูกขายและเปิดเป็นร้านค้าต่างๆ โดยข้อดีของการที่มี Commercial Building อยู่ด้านหน้าของโครงการอย่างนี้ยคือเวลาที่เราอยู่อาศัยในโครงการก็สามารถเดินออกมาใช้บริการได้ไม่ไกลค่ะ ส่วนตัวอาคารพักอาศัยนะคะคุณผู้ชมด้านหน้าก็จะมีป้อมรปภที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้าน และคนที่จะเข้ามาด้านในตัวโครงการค่ะ พอเราเข้ามาด้านในนะคะก็จะเจอกับจุด drop off ส่วนคนที่จอดรถนะคะก็สามารถขับรถเข้ามาที่ด้านหลังของตัวอาคารได้เลยค่ะ จะมีทางขึ้นที่จอดรถอยู่นะคะ โดยที่จอดรถจะอยู่ที่ชั้น สอง ถึงชั้น สี่ มีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นไม้กั้น ซึ่งตรงนี้เขาจะมีกล้องที่อ่านป้ายทะเบียนนะคะ เป็น License Plate Recognition Camera ค่ะ ด้านในที่จอดรถจะมีตัว อี วี Charger นะคะ รองรับให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันสำหรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้า การจ่ายเงินตรงนี้ก็สามารถทำผ่านรู้ใจแอปพลิเคชันของทาง Sc Asset ได้เลย โดยที่จอดรถรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คัน ไม่รวมจอดซ้อนคันหรือประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน Facility ของโครงการนี้นะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น สอง ชั้นค่ะ จะอยู่ที่ชั้น หนึ่ง และที่ชั้น ยี่สิบสาม นะคะ สำหรับฟังก์ชันที่ชั้น หนึ่ง พอเราเข้ามาได้ในตัวอาคาร เราจะเจอกับ The Cloud Lobby เป็นพื้นที่ต้อนรับนั่งพักผ่อนสำหรับลูกบ้านนะคะ จากพื้นที่ของตัว Lobby ก็จะพาเชื่อมต่อไปยังฟังก์ชันที่เขาจัดมาให้เพื่อตอบรับทั้งคนทำงาน และน้องๆนักศึกษาที่ต้องการพื้นที่นั่งอ่านหนังสือแล้วก็ทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Co-working Space Reading Lounge Group Study Zone และ Meeting Room ค่ะ ซึ่งจากฟังก์ชันด้านในตัวอาคารก็จะเชื่อมต่อออกมาที่ Sensory Garden หรือพื้นที่สีเขียวด้านหน้าโครงการได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เขาจะจัด Landscape ออกมาเป็นเส้นสายโค้ง เพื่อล้อไปกับตัว Concept ของตัวโครงการนะคะ ตรงนี้จะมีทั้งพื้นที่นั่งพักผ่อน และมีลานที่เราสามารถจัดเป็น Amphitheater ได้ค่ะ และส่วนกลางที่ชั้น ยี่สิบสาม นะคะ จะจัดเป็น Facility ทั้งฟลอร์เลยค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นโซน Outdoor และโซน Indoor โซน Outdoor เนี่ยเขาจะมีสระว่ายน้ำนะคะ Skyline Pool ตัวนี้จะมีความยาวสระอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เมตรเลย เกินขนาด Half Olympic ไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถว่ายออกกำลังกายได้เลยค่ะ ส่วนความกว้างของสระจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง เมตรนะคะ และติดกับตัวสระว่ายน้ำจะเป็น Above the Cloud Garden ตัวนี้จะเป็นพื้นที่สวนที่มีพื้นที่นั่งพักผ่อนหลายๆมุม ให้เราสามารถนั่งเล่นพักผ่อนและชมวิวเมืองไปได้จากชั้นสูงสุดของตัวอาคารค่ะ ส่วนโซนที่เป็นโซน indoor ก็จะมีการจัด activity ไว้ให้หลากหลายสำหรับทั้งการออกกำลังกายและการปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ ซึ่งฟังก์ชันที่เขาจัดมาให้จะมีทั้งตัว Sky Fitness Yoga Room Cloud Nine Club และ Party Room ค่ะ นอกจากนั้นยังมีห้อง Lounge นะคะสองมุมไว้ด้วยสำหรับการนั่งเล่นที่แตกต่างกันไป โดยจะมีโซนสำหรับชมวิวเมือง และชมวิวพระอาทิตย์ตกดินก็คือ Sunset Lounge นะคะ และจะมี Lounge ที่สำหรับชมวิวทางฝั่งสระว่ายน้ำเป็น Pool Lounge ค่ะ ส่วนชั้นพักอาศัยนะคะจะแบ่งออกเป็น สอง โซนค่ะสำหรับห้องแบบ Simplex จะอยู่ที่ชั้น แปด ถึงชั้น สิบเก้า และห้องแบบ High Ceiling ฝ้าเพดานสูงที่เราพามาชมกันวันนี้นะคะจะอยู่ที่ชั้น ห้า ถึงชั้น เจ็ด และที่ชั้น ยี่สิบ ถึงชั้น ยี่สิบสอง นะคะโดยจำนวนยูนิตแต่ละชั้นเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยูนิตก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ และลิฟต์โดยสารที่โครงการนี้จะเตรียมมาให้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันเป็นลิฟต์แบบล็อกชั้นนะคะและมี service lift มาให้อีก หนึ่ง ตัวค่ะ ในปัจจุบันนะคะห้องที่โครงการจะมีให้เลือกเป็นแบบห้อง High Ceiling ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ คือแบบห้อง High Ceiling Double Bedroom พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า ตารางเมตร แบบห้อง High Ceiling One Bedroom Plus พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นที่ สามสิบจุดหนึ่งเจ็ด ตารางเมตร และแบบห้อง High Ceiling Two Bedroom พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเก้าสี่ ตารางเมตรค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูห้องตัวอย่าง สอง แบบด้วยกันนะคะ ห้องแรกเป็นห้องแบบ High Ceiling Double Bedroom ขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดห้าสี่ ตารางเมตรค่ะ สำหรับห้องมาตรฐานหน้าห้องทุกห้องนะคะ จะมีการติดตั้งเป็นประตูบานทึบพร้อมกับตัว Digital Door Lock ที่สามารถใช้งานได้ถึง สี่ ระบบ ก็คือตัว Key Card Password กุญแจ และ Bluetooth ค่ะ สำหรับห้องพักอาศัยที่นี่จะขายเป็นแบบ fully furnished นะคะ คือจะมีมาให้ครบทั้งตัวเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวและเครื่องปรับอากาศค่ะ ส่วน prop ต่างๆ เขาจะไม่ได้มีมาให้นะคะ เราก็สามารถเลือกตกแต่งเองได้เลยค่ะ สำหรับพื้นที่โซนแรกนะคะ เข้ามาก็จะเป็นโซนของห้องครัว เป็นครัวแบบเปิดนะคะ ตัวนี้จะมีความสูงฝ้าเพดานอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม เมตร เฟอร์นิเจอร์ที่เขามีมาให้ตั้งแต่ทางเข้าห้องมานะคะ จะมีเป็นตู้เก็บรองเท้าค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวตู้เนี่ยดูด้วยสายตาคร่าวๆนะคะ ก็สามารถเก็บรองเท้าได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า คู่เลย ส่วนชั้นบนก็จะมีพื้นที่ไว้ให้วางของอีกค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นพื้นที่ของส่วนครัวนะคะ ซึ่งเขาจะมี built-in เคาน์เตอร์ครัวมาให้เราแบบนี้เลย ตัว top เป็นหินสังเคราะห์นะคะ โทนสีก็น่าจะถูกใจน้องๆนักศึกษานะคะ ฟังก์ชันที่เขาติดตั้งมาให้บริเวณตัวเคาน์เตอร์ครัวก็จะมีทั้งตัวเตาไฟฟ้าแบบสองหัว และเครื่องดูดควันยี่ห้อฮาเฟเล่ มีตัวซิงค์ล้างจานมาให้นะคะ ซึ่งจะมีฟังก์ชันพิเศษคือตัวแผ่นปิด เหมือนเป็นฝาปิดเพื่อเพิ่มพื้นที่ทำครัวด้านบนได้ค่ะ ส่วนพวกตู้ต่างๆนะคะ ก็จะมีการจัดมาให้เยอะเลย คือจะมีพื้นที่เก็บของค่อนข้างมาก ตัวหน้าผิวที่เราเห็นนะคะ จะกรุด้วยเมลามีนลายไม้ ซึ่งตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่จะทนความร้อนความชื้นและรอยขีดข่วนได้ดีกว่าพื้นผิวลามิเนตทั่วๆไปค่ะ และด้านหลังตัวเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะคะ ก็จะมีการกรุเป็นกระเบื้องค่ะ เพื่อเป็น backsplash มาให้ เวลาที่มีคราบมันหรือคราบสกปรกต่างๆ ก็สามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ พื้นที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นห้องน้ำนะคะ พอเราเข้ามาด้านในห้องน้ำตรงนี้เขาจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อยเลย โทนสีก็จะดู clean clean แบบนี้นะคะ สุขภัณฑ์หลักๆจะใช้เป็นของโมเกนซึ่งการระบายอากาศภายในห้องน้ำก็จะมีติดตั้งเป็นพัดลมดูดอากาศมาให้แล้วเรียบร้อยทุกห้องค่ะ เข้ามาในโซนของ living room ค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นและห้องรับแขกนะคะ ซึ่งมีความพิเศษมากๆ ด้วยความที่เป็นห้องแบบ high ceiling มีความสูงฝ้าเพดานอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เมตร บวกกับช่องแสงขนาดใหญ่ที่เขาติดตั้งมาให้ทำให้เราได้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะคุณผู้ชม โดยพื้นที่โซนนี้นะคะเขาใช้เฟอร์นิเจอร์มาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวโต๊ะทานอาหารขนาด สอง ที่นั่ง ชั้นวางทีวี coffee table นะคะ แล้วก็ตัวโซฟาตัวนี้ขนาดประมาณ สอง ที่นั่ง แต่เขาจะให้มาเป็นแบบ flexible furniture คือเราสามารถที่จะดึงออกมาและใช้เป็นที่นอนได้ค่ะ นอกจากนั้นบริเวณด้านหลังของชั้นวางทีวีจะมีห้องเก็บของใต้บันไดมาให้อีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้มีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่อยู่คอนโด เพราะว่าเราจะมีพื้นที่เก็บของเยอะขึ้น ไว้เก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ หรือว่าของที่ไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยๆนะคะ และจากโซนของห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ระเบียงค่ะ โดยตัวพื้นที่ระเบียงเนี่ยเราสามารถที่จะวางเป็นเครื่องซักผ้าได้นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ให้เราวางเป็นราวตากผ้าได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ของตัวโครงการเนี่ยเขาจะติดแบบลอยตัวไว้ให้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงพื้นที่ระเบียงเราจึงสามารถใช้งานได้เต็มพื้นที่ค่ะ สำหรับแบบห้องที่เป็น Type High Ceiling นะคะจะมีชั้นบนด้วยเป็นเฟอร์นิเจอร์แปลนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพื้นที่ด้านบนก็จะได้ความโปร่งสบายเนื่องจากมองไปเห็นพื้นที่ Living Room ชั้นล่างด้วย ได้ช่องแสงขนาดใหญ่ด้วยนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาบนชั้นนี้จะมีทั้งตัวฐานเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีโต๊ะ built-in ไว้ให้สำหรับนั่งทำงานหรือนั่งทำการบ้านเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ ส่วนตัวพื้นมาตรฐานของทั้งห้องเนี่ยเขาจะปูด้วย เอส พี ซี ลายไม้ และความสูงฝ้ามาตรฐานที่ชั้นบนจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งห้า เมตรค่ะ ห้องตัวอย่างแบบที่ สอง เป็นห้องแบบ High Ceiling One Bedroom Plus ขนาดประมาณ สามสิบจุดสี่หก ตารางเมตรนะคะ ซึ่งฟังก์ชันภายในห้องเนี่ยโดยรวมก็จะจัดมาคล้ายๆกันค่ะ โซนแรกเป็นพื้นที่ห้องครัว สำหรับห้องครัวของ Type นี้นะคะ เขาจะมีการเปลี่ยนตัวพื้นโซนครัวเป็นกระเบื้องแกรนิโต เพื่อให้เราใช้งานทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยพื้นที่ครัวแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่ built-in มาให้เนี่ยก็จะจัดลงมาตามขนาดของห้องนะคะ มีตัวเคาน์เตอร์ครัวแบบมาตรฐาน และมีตู้เก็บรองเท้า ซึ่งสำหรับห้อง type นี้เนี่ยจะเก็บรองเท้าได้ประมาณ สามถึงสี่ คู่นะคะ ติดกับพื้นที่ของครัวเป็นห้องน้ำ ซึ่งก็จะเป็นแบบมาตรฐานแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เข้ามาด้านในโซนที่เป็น living room ค่ะ ตัวห้องนี้จะให้ความรู้สึกที่พิเศษมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีพื้นที่กว้างขึ้น และการจัดเฟอร์นิเจอร์แปลนต่างๆ ก็จะมีความเป็นสัดส่วนมากขึ้น จะมีโซนที่เป็นโซนนั่งเล่นตรงนี้ แล้วก็มีโซนห้องทานข้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่กัน สอง คนก็สามารถเป็นเหมือนพื้นที่ common area ที่แต่ละคนเนี่ยเขาสามารถที่จะ นั่งแยกกันได้ค่ะ อาจจะมีมุมเป็นของตัวเอง มีพื้นที่ให้ขยับตัวมากขึ้น และตัวห้องเนี่ยก็ยังได้ความสูงฝ้าเพดานที่ สี่จุดเจ็ด เมตรเหมือนเดิม ได้ช่องแสงขนาดใหญ่ แล้วก็มีระเบียงด้วยนะคะ ทำให้ตัวห้องมีความโปร่งสบาย ตรงนี้เราสามารถเปิดออกไปนะคะ ชมวิวด้านนอกตัวโครงการก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นพื้นที่วางเครื่องซักผ้าหรือตากผ้าข้างนอกตรงนี้ก็ได้นะคะ และความพิเศษของตัวห้องนี้ที่มีความแตกต่างระหว่างตัว High Ceiling One Bedroom Plus กับตัว High Ceiling Double Bedroom ก็คือตัวห้องนี้เขาจะมีห้อง Plus ขึ้นมาให้นั่นเองค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ มีการกั้นมาให้อย่างเป็นสัดส่วนนะคะ ด้วยประตูบานสไลด์ ภายในของจริงเนี่ยจะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆ ซึ่งเราสามารถเลือกปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้เองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของห้องทำงาน ห้องสตูดิโอ หรือถ้าใครอยากจะจัดเป็นห้องนอนก็สามารถทำได้ค่ะด้านในเราก็สามารถวางเตียงเดี่ยวได้นะคะ เผื่อใครมีสมาชิกที่มาหาที่ห้องบ่อยๆ ก็ให้เขานอนที่ห้องนี้ได้ค่ะ ส่วนที่ชั้นบนจะจัดฟังก์ชันเป็นห้องนอนเหมือนเดิมนะคะ แต่ด้วยพื้นที่กว้างขึ้น ทางโครงการก็มีการ built in furniture มาให้ จุดที่ชอบก็คือว่าเขาจะมีการแบ่งสัดส่วนเป็นส่วนของห้องนอน และในส่วนของห้องแต่งตัวก็จะเป็นกึ่งๆ walk-in closet เลยนะคะ แยกเป็นสัดส่วน มี built in ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งมาให้ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถยืนแต่งตัวได้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ โครงการ COBE เกษตร-ศรีปทุมเป็นโครงการคอนโดที่เขาออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งน้องๆนักศึกษาและคนทำงานในโซนนี้นะคะ ทั้งด้วยทำเลที่ตั้งโครงการและ Product Design ค่ะ ซึ่งที่โครงการนี้เขาจะมีห้องให้เลือกตั้งแต่ห้องไซส์ประมาณ ยี่สิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึง สี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ซึ่งก็เป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่ให้เราได้เลือกได้ค่ะ นอกจากนั้นเขายังมีฟังก์ชันส่วนกลางที่จัดมาให้ค่อนข้างครบ แล้วก็มีดีไซน์ที่แบบสวย clean นะคะ ซึ่งน่าจะถูกใจน้องๆนักศึกษาแล้วก็คนทำงานค่ะ สำหรับตัวโครงการนี้นะคะ ก็เหมาะกับทั้งผู้ปกครองที่วางแผนจะให้เด็กๆมาเรียนในโซนนี้ หรือคนที่ทำงานในโซนนี้อยู่แล้ว หรือคนที่ทำงานที่ติดแนวรถไฟฟ้า และอยากเปลี่ยนจากการเช่าห้องอยู่นะคะ มาเป็นซื้อคอนโดอยู่เอง โดยที่โครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง asset นะคะ ที่เราสามารถเก็บไว้สำหรับการลงทุนได้ เพราะว่ามี capital gain ค่อนข้างดีค่ะ ด้วยตัวทำเลอยู่ติดถนนพหลโยธิน อยู่ติดรถไฟฟ้า มีกลุ่มลูกค้าเช่าค่อนข้างชัดเจน ก็คือกลุ่มน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยในโซนนี้ และกลุ่มคนทำงานในโซนนี้หรือคนที่ทำงานอยู่ติดแนวรถไฟฟ้าค่ะ ข้อดีอย่างคือตัวโครงการเนี่ยเขาให้ห้องมาเป็นแบบ fully furnished พร้อมเครื่องปรับอากาศด้วยนะคะ คือถ้าเราจะเข้าอยู่หรือจะปล่อยเช่าเนี่ยก็แค่ซื้อ prop ตกแต่ง และซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มอีกนิดหน่อยก็สามารถที่จะอยู่หรือปล่อยเช่าได้เลย โดยเรทค่าเช่าของโครงการใกล้เคียงกันนะคะ ห้องขนาดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ตารางเมตรเนี่ย เราสามารถปล่อยได้ห้องหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนค่ะ แต่ถ้าเป็นห้องที่ใหญ่ขึ้นหรือห้องเป็นแบบ High Ceiling ก็จะได้ค่าเช่าที่สูงขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของที่โครงการนี้นะคะ แบบห้อง High Ceiling Double Bedroom จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนณปัจจุบันนะคะ และกองทุนอยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อตารางเมตรค่ะ สำหรับคนที่สนใจโครงการนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าใครที่ต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรไปได้ที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ COBE เกษตร-ศรีปทุมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe CONDONAYOO Channel ไว้ด้วย หรือถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวโดยละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ CONDONAYOO ดอท คอม Facebook Fanpage CONDONAYOO ดอท เอฟ ซี และช่อง TikTok CONDONAYOO สามารถ search ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้จิ๊บและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ